เออ สิไปฉีดยา
ขออนุญาตถามเนี่ย เจ้าของสวนเนี่ย ชื่อจั่งใดครับ
<laughs> ชื่อแขก
ชื่อแขก หม่องนี้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ
หม่องนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นหนองอีปู
หนองอีปูแม่นบ่ครับ
เออ หนองอีปู แถวนี้เป็นหนองอีปูนี่แหละ เป็นหนองขึ้นมา
หนองอีปู
เออ
ถ้าพี่น้องสนใจอยากสอบถามเรื่องการปลูกข้าวโพด เอาเรื่องข้าวโพดก่อนเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องโทรสอบถามเฮาบ่
มีอยู่ มีอยู่
เนี่ย เดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้เพิ่น แต่ว่าพี่น้องโทรมาสอบถามเลย ครับ ครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน ครับ งามเป็นงามครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจอยากจะปลูก ก็สอบถามข้อมูลจากหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ ปลูกจริงครับ ปลูกจริง เฮ็ดจริง เฮ็ดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วครับ สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เรื่องของการปลูกข้าวโพดครับ สุขสำบายดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คน กว้าง อีหลีพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงข้าวโพดครับ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวของพี่น้องเกษตรกรบ้านคอนกำ ตำบลคอนกำ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นข้าวโพดสามสีครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวสามสี อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 65 ถึง 70 มื้อครับ ข้าวโพดแปลงนี้ อายุก็ประมาณ 50 มื้อครับ ประมาณ 50 มื้อ 55 มื้อ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ ฝักใหญ่ฝักงาม ข้างซ้ายมือเป็นปอเทืองครับ ที่ปลูกอยู่ในโพนบำรุงดิน ขวามือก็เป็นแปลงข้าวโพดครับ พื้นที่ก็เกือบไร่หนึ่ง พื้นที่เกือบไร่หนึ่ง ต้นทุนในการใส่ปุ๋ย สอบถามข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณ 1,000 ครับ เมล็ดพันธุ์ก็ประมาณ 800 กว่าบาท ค่าหยูกค่ายาในการฉีดสองรอบ รอบแรก ในช่วงที่ให้ปุ๋ยเทื่อแรก รอบที่สองกำลังจะให้ฝักครับ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2,000 ครับ ต้นทุนอยู่ประมาณ 2,000 บาท ค่าน้ำค่าไฟบ่เกิน 2,500 บ่เกิน 2,500 ช่วงระยะเวลาในการปลูก ช่วงกลางเดือนมิถุนายนครับ ช่วงเดือนมิถุนายน กลางเดือนมิถุนายน นับมาฮอดซุมื้อนี้เกือบจะได้เก็บแล้วครับ ประมาณวันที่ 20 บ่เกิน 25 ได้ขายครับ นี่คือข้าวโพดข้าวเหนียว เอาพันธุ์มาจากยี่ห้อศรแดงเพิ่นว่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดกับ Kwang E-Lee อีกเทื่อนึงครับ หดซุมื้ออยู่บ่ครับ
เมื่อวานบ่ได้หด มันครึ้มๆ
ครึ้ม
เออ มันครึ้มๆ
ว่าแต่ฝนสิตกก็เลยบ่หด แล้วมาจอบหดจังได๋เดี๋ยวนี้น่ะ
มื้อนั้นมาหดอยู่ มันแดด อันนี้มันเป็นแดดเลย
ของเฮานี่ใส่ข้าวโพดพันธุ์ใดครับเนี่ย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว พันธุ์เหนียวล่ะ ข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว บ่แม่นข้าวหวาน
บ่แม่นข้าวโพดหวาน ของเฮามีพ่อค้ามารับอยู่บ่ครับ
มี
มีพ่อค้ามารับพร้อม
เออ
มาได้พ่อค้าทางไหนมารับครับ แถวยางชุมน้อยเฮานี่
แถวยางชุมแล้วเพิ่นมารับ เพิ่นมารับ 7 บาทเด้อล่ะเดี๋ยวนี้ 7 บาทครึ่ง
เดี๋ยวนี้เพิ่นรับกิโลละ 7 บาท
7 บาทครึ่ง
7 บาท 50
เออ
ว้าย พอขายอยู่ตัวนี่แหม
ก็พอขายอยู่คันนี้
ก็มีแหละเนาะ
พ่อค้ามาเบิ่งหลายคนเลยเดี๋ยวนี้
พ่อค้ามาเบิ่งหลายคนแล้ว เอ้ย มันงามเนาะ ซุปีนี่ขายจังไดครับ ซุปีนี่แหม
ปีคันมันหลายมันก็ราคาถูกแล้ว 5 บาท
ที่ผ่านมานี่คือได้ 5 บาท 6 บาท
เออ คันมันบ่หลายมันก็ได้ราคาอยู่
ปีนี้คนก็ปลูกบ่หลายได้อล่ะครับ
เออ คนปลูกบ่หลายมันก็ได้ราคาอยู่
แต่ว่าที่ผ่านมานี่คือปลูกแต่ข้าวเหนียวอันเถาะ
ข้าวเหนียว ข้าวหวานก็ปลูกอยู่
ข้าวเหนียวก็ปลูก หวานก็ปลูก ตั้งแต่มื้อปลูกฮอดมื้อนี้นี่ อายุได้จักมื้อแล้วนี่
ว่าแม่นมาปีอันละบ่นี่
<laughs>
ว่าแม่นมาปี ใกล้จะเข้า 2 เดือนแล้วบ่นี่ บ่แม่นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมบ่นี่
กรกฎา สิงหา ก็ประมาณ 2 เดือนเนาะ
2 เดือน
ประมาณ 2 เดือน บัดนี้เอาพันธุ์หยังล่ะมาปลูก
พันธุ์ข้าวเหนียวสีม่วง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเม็ดสามสีนี่นะ
โอ้ ข้าวเหนียวสามสี สีขาว สีม่วง สี
สีใสนี่ล่ะ
สีใส โอ้ ฮอดมื้อเก็บนี่ จังได๋ต้องอยู่เด้อนี่ บัดนี้เวลาเพิ่นมาเหมานี่ เพิ่นเอาเบิดทุกฝักเลยบ่ครับ
มันก็เพิ่นก็เอาฝักอันมันนั่นแหล้ว ฝัก สมมุติว่า
เลือกเอาฝักที่มันดีที่สุด
เออ ดี คันฝักมีหนอนเพิ่นก็บ่เอา
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เหมาสวนแม่นบ่ เพิ่นชั่งกิโลเอา
ชั่งกิโล
ฉะนั้นมันก็เลือกเอาแต่โตดีๆ ไอ้โตไหนมันน้อยเพิ่นก็จ่งไว้
เออ โตใดมันอันนี้ คันบ่มีอีหลีเอาเบิดเลย
ครับ
คันบ่มีอีหลีเอาแปลงเลย
ถ้าบ่มีอีหลีนี่คือเอาเบิด ฝักน้อยก็บ่เหลือ
เออ ฝักน้อยก็บ่เหลือ
บัดนี้เวลาใส่ปุ๋ยนี่ใส่จังไดครับเนี่ย
ใส่จังได มันได้ประมาณ
ตอนน้อยๆนี่ใส่จังไดตอนน้อยๆนี่
ใบมันขึ้นมาได้สามใบ เฮาก็ใส่แล้ว สามใบสี่ใบ
สามใบสี่ใบใส่ปุ๋ยแล้ว บัดนี้ปุ๋ยที่ใส่นี่เป็นสูตรหยังครับ
เป็นปุ๋ยอันนี้แล้ว ปุ๋ยยูเรีย
เอายูเรียใส่ก่อนแม่นบ่รอบแรก
ใส่ก่อน บัดมันใหญ่ที่สิเอาฝักค่อยเอาสูตร ปุ๋ยสูตรใส่
ตอนเอาฝักตอน หมายความว่าก่อนที่เขาจะออกฝักแม่นบ่
แม่น
ก่อนออกดอกออกฝักนี่ใส่ปุ๋ยสูตร
เออ
บัดนี้โตปุ๋ยสูตรเฮาใส่สูตรใดครับ
สูตร 15 สูตรเสมอ
สูตรเสมอ 15 15 15 ยี่ห้อใดก็ได้
ยี่ห้อใดก็ได้
แต่ว่าที่ใส่นี่เป็นยี่ห้อใดก็
ตัวนี้เป็นกระต่ายดำบ่
เป็นกระต่ายดำแม่นบ่
เออ กระต่ายดำ แล้วยูเรียกระต่าย
ที่ใส่มาตั้งแต่ต้นเป็นปุ๋ยยูเรียของกระต่ายแม่นบ่
จ้า
แต่ว่าสูตร 15 นี่ก็ของกระต่ายบ่
สูตร 15 นี่มันเป็นของอะไร นั่นน่ะ สอบสีเขียวๆนั่นๆ
สอบสีเขียว
เออ สอบสีเขียวนั่น
เขียวๆ ยี่ห้อใดเนาะบาดนี้
มันเป็นเต่า เต่าบ่
โอ้ ของเต่าแม่นบ่
ของเต่า
อ้าว เต่าเทอร์โบบ่
เต่าเทอร์โบนี่ล่ะ
ก็บ่ฮู้ละ เอาหลังๆ มาคือไอ้สูตร 15 มานี่ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยเขาใส่ห่างกันหลายปานใดครับ แต่ละรอบแต่ละรอบ
ประมาณคู่หนึ่งว่ารอบแรกคู่หนึ่ง
รอบแรกคู่เดียว ทางเดียว
คู่หนึ่ง
มานี่พื้นที่อยู่นี่หลายปานใดครับ
บ่ถึงไร่
บ่ถึงไร่ รอบแรกคู่เดียวหว่านซะเลย
หว่านไปเลย
หว่านคือหว่านข้าวนี่
เออ หว่านคือหว่านข้าวไปเลย
มาในรอบสองนี่ห่างกันหลายปานใด
รอบสองเลยก็ค่อยเฮาสาดไปมันต้นมันเฮาย่านมันถึงยอดมัน
มานี่เอาไปในร่องมันแม่นบ่
ลวกแดง
ครับ กะเฮาหว่านไอ้ กะบ่แม่นหว่านเนาะ ห้อยเนาะ
เออ
ห้อยในร่องแม่นบ่ครับ
เออ ห้อยในอันมันในแถวมัน
ห้อยในร่องในแถวมันบาง
เข้าไปจังซี่
ครับ ถ้าถืกใบมันลวกแม่นบ่
คันถ้ามันถืกยอดมันหลายมันก็ลวก
ครับ เบิดปุ๋ยยูเรียหลายปานใดครับเนี่ย ที่ผ่านมานี่
ประมาณทั้งรวมกันทั้งยูเรียประมาณสอบหนึ่ง
ทั้งยูเรียทั้งปุ๋ยสูตรประมาณสอบหนึ่ง
เออ
แสดงว่ายูเรียก็ประมาณครึ่งกระสอบ
เออ
ปุ๋ยสูตรก็ประมาณครึ่งกระสอบ เฉลี่ยแล้วคือไร่ละกระสอบ ปุ๋ยยูเรียครึ่งหนึ่ง
ค่อยเปลืองดอก
ปุ๋ยสูตรครึ่งหนึ่ง เอาก็ดีอยู่ตัวละบัดเนี่ย
มันก็ดีอยู่ มันบ่เปลืองค่ะ
ครับ
สอบเดียว
คือเฉลี่ยแล้วนี่ค่าปุ๋ยอยู่ประมาณ 1,100 แม่นบ่
เออ ค่าในมันก็ 800 860
ใน 860 หมายความว่าไอ้
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง คือถุงหนึ่งนี่แม่นบ่
แม่น
เฮากลับไปซื้ออยู่ในตลาดทั่วๆ ไปนี่แม่นบ่ครับ
แม่น ในร้านเขาขาย
ในร้านขายเมล็ดพันธุ์ขายไอ้เกษตรทั่วๆ ไปนี่แม่นบ่
แม่น ที่ตลาดนั่นล่ะ
ครับ จำยี่ห้อได้บ่ในมันเนี่ยนะ
ของอะไร ของศรแดง
โอ้ ในของศรแดง ข้าวโพดเหนียวศรแดง เป็นในสามสีเนาะ ข้าวโพดเหนียวในสามสี บัดนี้เวลาปลูกนี่เฮ็ดจังไดครับ เวลาปลูก การเตรียมดินเฮ็ดจังได
ไถ ไถให้มันดีๆ คือปลูกหอมนั่นล่ะ
ไถ
ไถให้มันละเอียด
ไถปั้นให้ดินละเอียดแม่นบ่ครับ คือกันกับเฮาปลูกหอม ปลูกกระเทียม ปลูกเฮ็ดเกษตรทั่วๆ ไปนี่ล่ะ ตากดินไว้ ปั้นดินให้มันแห้ง
เออ
บัดนี้เฮ็ดจังไดหญ้าคือบ่มี
มันมียาคุม
ต้องฉีดยาคุมก่อน
ฉีดข้าวโพดโดยเฉพาะ
อ๋อมียาคุมในป่าข้าวโพด
เออในป่าข้าวโพดมันบ่คือหอมนะ
ครับ
มันก็มีของมันเองมันบ่แห้ง
บัดนี้เฮาฉีดยาคุมนี่เฮาฉีดก่อนปลูกคือว่า
ก่อนปลูก
ฉีดก่อนปลูก
แม่น
คุมหญ้าก่อนค่อยปลูกข้าวโพด
คุมหญ้าประมาณมื้อสองมื้อ
คุมไว้ฉีด
คุมไว้ก่อนแล้วเฮา
ครับ
มานี่
อ๋อมียาคุมที่ใส่กับข้าวโพดต่างหาก
แม่น
เพราะว่าที่ปลูกมานี่บ่เห็นหญ้าขึ้นพอต้น
เออ ยาคุม ฉีดยาคุมมัน
ครับ
คันบ่คุมบ่ได้เลย มันขึ้นพร้อมกัน
มันขึ้นพร้อมกัน
เออ มันขึ้นพร้อมกับข้าวโพดเลย
บัดนี้หญ้ามันคุมข้าวโพด ข้าวโพดขึ้นบ่ได้ ครับ บัดนี้ยาคุมนี่แพงปานใดครับ
ยาคุมมันบ่แพงเลย เท่าใดเนาะ 150 หรือเท่าใด หรือ 200
150 บัดนี้ฉีดเบิดโพนนี่เบิด
บ่พอถังเลย
บ่พอถัง
เออ
แสดงว่าก็บ่ถึง 100 ที่ว่าซั่นน่ะ
เออ
ยาที่ใส่เบิดบ่
ใส่ถัง อันนั้น ขวดครึ่งลิตรนี่ใส่เบิดเลย
ขวดครึ่ง
เออ ครึ่งลิตร
ครึ่งลิตร
เออ ครึ่งลิตรก็ใส่
คือขวดหนึ่งมันมีครึ่งลิตรแม่นบ่ครับ
เออ มันมีครึ่ง
ใส่เบิดเลย ใส่ถังหนึ่ง
ใส่ถังหนึ่ง
ถัง 200 ลิตร ก็ฉีดในโพนนี่ฉีดเทื่อเดียว
ฉีดเทื่อเดียว
เว้นไว้ 2-3 มื้อค่อยมาปลูก
แม่น
บัดนี้เวลาปลูกเฮ็ดจั่งใดมันคือซื่อกันแท้
ก็ที่เพิ่นก็มีอันนี้ตัว อันนี้วัด มีเชือกวัด
หมายความว่าขึงเชือกแม่นบ่
เออ ดึงเชือก
ดึงเชือก บัดนี้หลุมหนึ่งนี่ห่างกันหลายปานใดครับ ประมาณ 30-40 บ่
30-40 นี่
ประมาณ 30-40 ห่างกันบ่ว่าสิเป็นแนว แต่ละแถวแต่ละหลุมแม่นบ่ครับ 30-40 บัดนี้สังเกตเบิ่งนี่งอกเกือบเบิด แสดงว่าอัตราการงอกดีแม่นบ่
แม่น ข้าวโพดเขาในดี
ข้าวโพดในดี
เออ ถ้าบ่ดีมันบ่ค่อยงอก
เพราะว่าสังเกตเบิ่ง มันจะบ่ แทบจะบ่มีหม่อง
เอาอยู่
ครับ
มันสิเป็นข้าวโพดใหญ่อยู่
บัดนี้เฮาใส่เม็ดเดียว เม็ดเดียว ในเดียว ในเดียวเลยแม่นบ่ครับ
เม็ดเดียว เม็ดเดียวเลย
โอ้
เม็ดเดียว
เกิดพร้อมกันบัดนี้มีปัญหาบ่หลังจากที่เขางอกขึ้นมาแล้ว
มันก็สิมีบ้งอันนี้อยู่ ฉีดยาฆ่าบ้งมันก็
มีหนอนมากินอยู่แม่นบ่ครับ
เออ มี
มีหนอนมีบ้งมากินอยู่
เออ มีหม่องมากินก็ฉีดยา
ก็ฉีดยาช่วง
สองเทื่อ
สองเทื่อช่วงแรก
ช่วงแรกๆ บัดช่วงมันสิออกฝักก็ฉีดเทื่อหนึ่ง
ก่อนจะออกฝักนี่ฉีดเทื่อหนึ่ง
เออ สองรอบ
บัดนี้รอบแรกที่เฮาฉีดนี่เฮาหว่านปุ๋ยหรือยัง
หว่านปุ๋ยแล้ว
หว่านปุ๋ยแล้วแม่นบ่
งามแล้วมันก็มีบงมากินเลย
หมายความว่าเฮาใส่ปุ๋ยแล้วมันงามแม่นบ่
เออมัน
บัดนี้ก็หนอนมาลง
เออหนอน
บ่งมาลง
มาลง
เฮาก็เลยต้องฉีดยา
เออเฮาก็ต้องฉีดยา
บัดนี้ยาที่เฮาฉีดเป็นจังได
มันเป็นยาบ่แพงดอกยาถูกๆ150
ยาถึกๆคือกัน 150 บาท
เออ
แสดงว่าฉีดทั้งเดียวกันแล้ว
คันมันถ้าเฮาเบิ่งว่ามันถ้าเฮามาเบิ่งต้นมันว่ามันมีอยู่เฮาก็ฉีดเดี๋ยวมันยังตายอยู่นี่นี่มันตายหมดนี่ตายค่าอูลู
ครับ ตายค่านั่นหมายความว่าเขามาช่วงกำลังสิเกิดฝักแม่นบ่
เออ
เฮามาเบิ่งว่าถ้ามีหนอนเฮาก็ฉีด
แม่น
ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง
คันบ่มีก็บ่ฉีด
ครับ ตอนแรกก็เฮาก็เบิ่งคือกัน
เออ
ถ้าสังเกตว่ามีหนอนมาเฮาก็ฉีด
เอามาหดมาสังเกตกันมันมีหนอน
ครับ
มีหนอนก็มาฉีด
แต่ว่าซุปีนี่มีบ่
ก็มีอยู่ค่ะคันมันมีข้าวโพดมันก็มีหนอนเลย
ก็หมายความว่าแต่ละปีที่เฮาปลูกมาก็อยู่ในช่วงเดียวกันเห็นบ่ครับ
เออก็มีอยู่
ที่ปลูกใหม่ๆที่แตกยอดมานี่หนอนบ่มาแม่นบ่
บ่
มาตอนให้ปุ๋ยเทื่อแรก
พอมาหยอดปุ๋ยล่ะ
ครับ
มันงามมันหยัง
ใบอ่อนใบเขียว
ใบอ่อนใบเขียวมันก็
บัดนี้เอิ้นหนอนมา ซ้ำเอิ้นหนอนมาแล้วเนาะ
เออ
มันงามหนอนมากินก็ต้องฉีดบัดนี้ก้อนให้ฟักเนี่ยก็ฉีดอีกรอบนึงที่มัน
มันขึ้นฟักมันมีฟักเฮามาฉีดเพื่อไว้
ช่วงขึ้นฟักน้อยๆแม่นบ่ครับ
ช่วงมันมีฟักน้อยๆขึ้นมา
ครับ
ฟักซ้ำนี่
ครับ
มาเฮาก็ฉีดไปเลยเฮาบ่ฉีดมันก็บ่ได้แล้วมันกินเฮา
นี่คือการดูแลรักษาซ้ำนี่เอง
แม่น
ในช่วงของถ้าว่าปลูกใส่หน้าฝนก็แม่นเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาปลูกในเดือน
จากเดือนกรกฎา
กรกฎาสิงหาเฮาปลูกต้นกรกฎาเนาะ
ต้นกรกฎา
ต้นกรกฎาตอนนี้ก็ฮอดกลางเกือบ2เดือน
เกือบ2เดือน
เกือบ2เดือนมื้อนี้นับจากมื้อนี้ไปนี่ฮอดสิ้นเดือนนี่ได้ขายบ่
ขายบ่ทันถึงดอก
แสดงว่า
คิดว่าบ่ทันถึงสิ้นเดือนดอก
มันถึงสิ้นเดือน
บ่
แสดงว่าของเฮานี่ก็ประมาณ
20กว่านี่ล่ะ20กว่านี่ล่ะ
ประมาณ45มื้อ
เออ
ฮอด60มื้อบ่สิขายนี่บ่เกินนี้แม่นบ่
70พุ่นแหละ
70แม่นบ่ถ้า70แสดงว่าเฮาก็ปลูกกรกฎา
มันต้องก่อนกรกฎา
ก่อนกรกฎาแม่นบ่
ต้องก่อนก็บ่โดนหรอกประมาณวันที่8วันที่8วันที่9นี่ล่ะ
มันต้นปลายมิถุนา
เออ
แม่นบ่
ปลายมิถุนา
ปลายมิถุนา
อืม
ปลายมิถุนามันค่อยจะครบ60-70มื้อ
แม่น
เพราะว่าเมื่อเช้านี่ถามอบตเพิ่นบอกว่าประมาณปลายเดือน
เออไปปลายเดือน
ครับประมาณปลายเดือน
อืม
ปลายเดือนได้ขายหมายความว่าปลายเดือนสิงหาเนี่ย
เออ
ก็ได้ขาย
เออ
เพิ่นว่าประมาณส่ำนั้นก็แสดงว่า 60-70 มื้อเนาะ
แต่มันก็ตึงไว้อยู่เด้
ตึงไว้แล้วเพราะว่ามัน
เพราะว่ามันตึงไว้อยู่เพราะว่ามื้อนั้นมามันยังบ่ทันได้อันนี้เด้บ่ทันอันนี้
ครับ ครับ
นี่มันมาตึงมันแตกจังซี่มันตึงไว้นี่แต่เฮาสิมาเห็นกาบมันนี่ออกเป็นสีขาวนะมันแบบว่ามันขยายไว้
ครับ บัดนี้เวลาขายเฮานับมื้อขายเฮาว่าเฮาเบิ่งลักษณะของข้าวโพด
เขาเบิ่งเขาสิมาเบิ่งว่ามันพอเอาหรอบ่เขาสิมาเบิ่งว่าเม็ดมันมีสีขึ้นหรอบ่
ครับ
คันมันมีสีขึ้นเขาก็คือเอาเลย
แสดงว่าเขาต้องมาแกะเบิ่ง
มึงมาแกะเบิ่ง
เขาบ่ได้เบิ่งไอ้ตัวไอ้
บาง
ฝอยๆมันบ่ครับ
มันบ่คือกันเด้หน้าฝนกับหน้าร้อนมันสิบ่คือกันเก็บเร็วกว่า
คือหน้าฝนนี่เขาจะเก็บเร็วกว่าหน้าร้อน
หน้าร้อน เออมันสิเก็บเร็ว
แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์กว่า มันใหญ่เร็วกว่า
แบบว่ามันสม่ำเสมอแบบว่าฝนตกมาใส่
ครับ
ล่ะบานตะเฮาก็เขาบ่ค่อยได้หดซุมื้อ
ครับ
นี่ก็บ่ค่อยได้หดได้นี่เพิ่งมาหดได้ ประมาณ 3-4 เที่ยแล้วนี่
แต่ว่าปีนี้ดีอย่างหนึ่งเลยล่ะ
เออ
คือคำว่าฝนมันก็บ่ได้แห้งเนาะ
เออมันก็มาเรื่อยๆของมัน
มันก็มาเรื่อยๆ มันก็พอดีคือดินบ่แห้ง
เออมันก็ฝนพอดีมันบ่แห้ง
ดินบ่แห้ง ฝนบ่ได้เทลงมา คือพายุบ่เข้าวันทอ
แม่น
บัดนี้อากาศก็บ่ได้
แต่เขาปลูกหอมเขาก็ได้เด้ล่ะ เขาได้ขายได้พ่นละเป็นแสนพุ่นแหละ
ปลูกหอมก็ได้ขาย
เออปลูกหอมนี่บักดอนมันขายอยู่นี่
ปีนี้
มันได้ขาย 80,000 กว่า
ช่วงนี้ มันขึ้นอยู่กับช่วงเนาะ
เออมันขึ้นกับช่วง
มันขึ้นกับช่วง
ฝนบ่หลาย
ฝนบ่หลาย ปีนี้ฝนบ่หลาย
ช่วงผู้ใดปลูกฝนหลายนั่นก็บ่ได้กู้คือกัน คันอันช่วงนี้ได้อยู่ผู้ใดก็ได้อยู่
ครับ
ได้ยินพ่อค้าว่าก็ได้ของเขาอยู่เด้ช่วงนี้
มันขึ้นอยู่กับปีเนาะ ขึ้นอยู่กับวาสนาคือกันได้เฮ็ดถืกช่วงถืกเวลา
ครับอันนี้ เออเฮ็ดถูกช่วง
ครับ มันในความเหมาะสมของสภาพ ดินฟ้าอากาศ
นี่ตัวนี้ก็ถือว่าเฮ็ดถูกช่วงอยู่
ครับ
ช่วงของบักแดงนั่นก็บ่ได้
ที่เพิ่นปลูกอยู่
แบบว่ามันอันหลายนะมันน้ำหลาย
ครับ
มันก็บ่มักน้ำหลายกันเลยก็โคตรอย่าว่ามันมักน้ำหลายเด้นี่นี่ดีเด้มันพ่นเต้ามันเป็นพ่นน้ำไหลตกนี่
พ่นคือพ่นหลังเตา
เออมันบ่เป็นแหล่งน้ำนะมันบ่เป็นอ่างน้ำมันฝนตกขึ้นมามันก็ไหลหนี
ครับเป็นพ่นหลังเตา ไหลออก
เออมันก็ไหลออก
บัดนี้ของเฮาก็อยู่สูงนำแน่
เออมันก็อยู่สูงแน่
บัดนี้พ่นเฮาก็เป็นหลังเตานำแม่นบ่ครับ ก็ประกอบกัน
ว่าที่แรกว่าสิปลูกสองโพนเลยเพิ่นว่าสิปลูกบักแฟง บักแฟงมันไปนี่บ่ได้ <laughs> บักแฟงไปบ่ได้แล้วบ่ได้ปลูก
หมายความว่าราคาบ่ดีแม่นบ่ปีนี้
มันก็ราคามันอันอยู่เฮ็ดว่าเป็นคือเขานี่เด็กน้อยม่วนมันเฮ็ดดีจ้ะว่ามันยังหกอยู่นี่ของบักน้อยของอีน้อย เวลาสิไปฉีดยาให้ปลูก
ขออนุญาตถามเนี่ยเจ้าของสวนเนี่ย ซื้อยังไงครับ
<laughs> ซื้อแขก
ซื้อแขก หม่องนี้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ
หมองนี่เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นน้องอีปู
น้องอีปูนบ่ครับ
เออน้องอีปูแถวนี่เป็นน้องอีปูนี่แหละมันเป็นน้องกันมา
น้องอีปู
เออ
ถ้าว่าโนนขยอมก็แม่น
บ่เด้อ
โนนขยอมอยู่หม่องใด
พุ่นอยู่ทางออกไปพุ่นออกไปทางหน้าพุ่นออกเห็นบ่หน้า
โอ้ทั้งบนเอิ้นโดนขยอม
เออขึ้นไปบ้านยังซุ่มพุ่นออกไปห้วยพุ่น
โอ้ทั้งบนเอิ้นโนนขยอมแม่นบ่
เออนั่นน่ะดอนกระย่อมตัวนี้ก็เอิ้นว่า เป็นดงพ่อใหญ่เหลากะว่า เออ ดงพ่อใหญ่เหลา แต่ เออดงพ่อใหญ่หา
หลายซื่อ
พ่อใหญ่หา ลาวมาอยู่ป่าเด้
ครับ
เออ ลาวมาอยู่บ้าน ลาวมาอยู่ในป่านี่
โอ้ แสดงว่าโน่นนี่มีหลายซื่อแม่นบ่
แม่น
มีหลายซื่อ
บ้านนี้ทางใต้นี่เพิ่นก็เอิ้นหนองอีปู
หนองอีปู
เออ หันไปบางหันก็เขาเอิ้นว่าโนนบ้านเก่าแม่ใหญ่หา
ครับ
นั่น
บัดนี้ขึ้นไปเทิงนี่เอิ้นว่าจั่งใด บัดนี้ขึ้นไปเทิงพุ้นเอิ้นว่าจั่งใด
ขึ้นไปเทิง
พี่แม่เอิ้นไปเทิง เทิงพุ้นแม่
ขึ้นเทิงเป็นหนองกะเหลียง
หนองกะเหลียงแม่นบ่
เออ หนองกะเหลียง
บัดนี้ถ้าพี่น้องสนใจอยากสอบถามเรื่องการปลูกข้าวโพด เอาเรื่องข้าวโพดก่อนเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องโทรสอบถามเฮาบ่
มีอยู่ มีอยู่
เนี่ยพี่น้อง
จำบ่ได้
มีอยู่จำบ่ได้ โอ้ เบอร์เดียวกัน เบอร์เดียวกันบ่กับไอ้ของ อบต. แหวง
แม่นแม่น
เบอร์เดียวกันแม่นบ่ เดี๋ยวสิเอาเบอร์ให้เพิ่น แต่ว่าพี่น้องโทรมาสอบถามเลย ครับ ครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน ครับ